Nobody ล้วน Marketing ใช้เงินน้อยมาก ก็ได้ผลละ แต่แน่นอนถ้ามีทุกอย่าง โอ้โห บันเทิงแน่นอน คือ100 ล้านเป็นเรื่องธรรมดาแน่นอน
Ask VEE.
ปัจจัยสำเร็จในการทำตัวแทนเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
เอาแค่ส่วนตัวผมในวันนี้นะ ที่ถือว่าใช้ชีวิตคลุกคลีกับคำถามของเจ้าของหรือตัวแทนมาเยอะมากตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา ผมว่าเป็นเรื่องของ culture
เขาเจอ
แค่นี้เลย ใช่ ปัจจัยสำเร็จนะ ผมไม่เถียงว่าเจ้าของแบรนด์มีผล ผมไม่เถียงว่าสินค้ามีผลมาก ผมไม่เถียงว่าราคามีผล ทุกอย่างแม่งมีผลหมดแหละ แต่ทุกอย่างมันซื้อได้เลยไง ถูกไหมสมมุติ CEO วันนี้คุณอยากได้ระดับดาราหรือระดับเน็ตไอดอลหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ดึงเขามาเป็นหุ้นคุณซื้อมาหรือคุณมาทำเองวันนี้คุณเป็นละ ของดีๆอ่ะคุณผลิตได้หมดแหละเกาหลี ญี่ปุ่น คุณจะไปผลิตเกือบจะดาวอังคารเลยแม่งก็ไม่มีใครห้ามถ้ามีตังค์ถูกไหมแต่ปัญหามันคือพอเป็นระบบตัวแทนเรื่องของคนเนี่ย ถ้า culture มันไม่ได้ ไม่ใช่บอกดีนะ ถ้ามันไม่ได้ เช่น บอกให้ทุกคนโพสต์รูปนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคุณคิดว่าทุกคนจะโพสต์ทันทีภายใน1 ชั่วโมงกี่เปอร์เซ็นต์ ตอบไม่ได้ คิดว่ามีคนไม่ได้อ่านไหมสิ่งที่พูดแบบนี้ไป หรือสมมติพูดในห้องสัมมนาเลย คิดว่ามีคนไม่ทำไหม
อาจจะ
เช่นบางคนเข้าห้องน้ำบางคนจิบไวน์อยู่ข้างล่าง บางคนมัวแต่เซลฟี่หน้างาน เนี่ยมันเป็นความพร้อมเพรียงแบบมีนัยยะ หรือความที่เขาศรัทธาผู้นำหรือเพื่อนร่วมทีมหรือไม่ มันซื้อไม่ได้ไง เพราะว่าวันหนึ่งที่มีสองคนมันคือความสัมพันธ์ของคนสองคน แต่วันหนึ่งพอเป็นสามคนปุ๊บ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนที่ชิดกันอย่างนี้ แต่สองคนนี้มันชิดกันเอง หรือมันจะข้ามไป มันเหมือนประเทศเนี้ยมันเหมือนจังหวัดหนึ่งมันเหมือนโอ้มันก็คือสังคมหนึ่งอะผมว่าคือ culture ของ community นั้นเลย คือ key success ที่ผมเห็นว่าบางแบรนด์ nobody ล้วน marketing ใช้เงินน้อยมาก ก็ได้ผลละ แต่แน่นอนถ้ามีทุกอย่าง โอ้โห บันเทิงแน่นอน คือ100 ล้านเป็นเรื่องธรรมดาแน่นอน ที่เราเห็นคือถ้ามีตังค์ด้วย มีคนด้วย มีทุกอย่างด้วย พร้อมเพรียงมันง่าย แต่คำถามคืออะไรสำคัญที่สุด และผมก็ไม่อยากตอบแบบบ่ายเบี่ยงว่า อุ้ยสำคัญหมด อันนั้นมันคือ ไม่น่าจะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญเนาะถ้าให้ฟันธงเลยว่าจุดสำคัญคืออะไร คือ culture